เอาอ่อนๆนี่แหละ ไปตำ ปีนี้ก็คุ้มมากเลยพริก เก็บจนจะหมดทุกปีโอ้ยไปนะเพื่อนๆยังเต็มอยู่เลย เวลายายกลับเมืองไทยนะ เสียดายเสียดายยายเลยไม่ปลูกเยอะ เพราะว่าเสียดายมันแก่ไม่ทันมันสุกไม่ทัน กินให้คุ้มเลย กินให้คุ้มเลย ไม่มีแล้วแหละ เอาผัก ดู <laughs> อุ้ยเพื่อนๆนี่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  แน่นกันเอียดเลยนี่ ปีหน้ามาก็ต้องรีบถอนออก ตอนปีนี้เอาไว้ก่อน ถอนออกอะไรล่ะสตรอเบอรี่นะ มันจะสวยอะไรล่ะสตรอเบอรี่ แรดิช แรดิชงามหมด สตรอเบอรี่ปลูกไว้ นี่เพื่อนๆได้แล้วโอ้ยดูดิ โอ้ยไม่ได้ตั้งใจเลยปะนี่กิน โอ้ยนึกแล้วก็หิวข้าวแล้วไปไปไป โอ้ยแน่นปึ๊กเลยเพื่อนๆดูดิ โอ้ย ยายจะเอาไปหมก หมกไว้ใน เตาอบ หมกทั้งพริกหมกทั้งเห็ดนั่นแหละปกติจะคั่วเนาะแต่อันนี้ไม่ต้องคั่ว ไปหมกเลย นี่เอากระดาษฝอยมาก็ไปหมก เมื่อวานนี้นะ เมื่อวาน เมื่อวานทำไปก็เหลือนิดเดียวเองนี่ เนาะ ใส่เห็ดแครอทไปด้วย เด็ดพริกเด็ด นี่นะคะหอมกระเทียมพริกก็เอาไปหมกจริงๆเขาคั่วแต่ว่า อยู่เมืองนอกมันฉุน ไปหมกไว้มีไฟ ไม่มีหอมใหญ่เอ้ไม่มีหอมหอมแดงก็ใส่หอมใหญ่ หมกไว้ สุกแล้วได้นิดเดียวเองเพื่อนๆมายายจะขอตำก่อนเด้อ ตำพริก ได้นิดเดียวเอง เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดลงไปนะคะ ปรุงรสด้วย น้ำปลาร้าผงนัว น้ำปลาแค่นั้นแหละ กลัวเผ็ดเพื่อนๆนี่ มะเขือเก็บใส่ตู้เย็นไว้ถนอมไว้ เนี่ย อันนี้ต้มกับไข่ เราใส่ลงไป เหมือนซุปมะเขือนั่นแหละซุปมะเขือซุปเห็ด เขาลืมเก็บสะระแหน่มาใส่ เข้ากันไหมอะ เก็บสะระแหน่มาใส่ก็น่าจะเข้ากัน พอได้แล้วปรุงรส ปลาร้าก็ไม่มีไอ้นั่นปลาร้า ปลาร้าสดอะนะ ซื้อน้ำปลาร้าก็ได้ ใส่ผงนัว น้ำปลาร้า น้ำปลา ใส่นิดนึงมันเหลืออยู่พอดีมะนาวมันเหลืออยู่ นิดนึง เวลาน้อยๆอย่างนี้แหละมันถึงจะอร่อยเพื่อนๆเยอะๆมันไม่อร่อยหรอก เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆ two in one นะคะซุปเห็ดกับมะเขือ เออ two in one นี่ มากินกัน ไข่ต้ม ตับ ทอดเหลือนิดนึงตับไก่มา นี่ มาเด้อใครอยากกิน ง่ายๆสไตล์ยายตานะคะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าเพื่อนๆมากินข้าวกันโอ้ย ร้อนๆข้าวร้อนๆนะเพื่อนๆเอ้ย ก็ไปทางซุปมะเขือไปทางซุปเห็ดนั่นแหละ <laughs> ไปทางน้ำพริกหนุ่ม กินอันนี้นึกถึงสมัยตอนยายมาใหม่ๆไม่รู้เรื่องว่าฝรั่งเขา นึกว่าเขากินอาหารแบบบ้านเราเนาะไม่ได้เอาอะไรมาเลย มาอยู่นี่ห้าเดือนเพื่อนๆ เอาพริกอย่างนี้แหละมาใส่ในหม้อแล้วเอาไอ้ที่ ยายกดน้ำนั่นแหละมาตำตำตำ <laughs> นึกนึกว่าฝรั่งเขากินเอ้าทำไม ไอ้ช้อนเยอะจัง อืม กำลังอร่อยเลยเพื่อนๆไม่เผ็ด ลืมเก็บผักชีมา กำลังอร่อย ถ้าอากาศมันอยู่อย่างนี้ ถึงตอนยายกลับมามันก็ยังไม่แก่นะ มันจะอยู่อย่างเงี้ย มันหยุดการเจริญเติบโต อืม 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 อยู่ได้นาน อืม หวานด้วย ยัง ยังอร่อยอยู่อะ เก็บไว้ตั้งนาน อันนี้ต้ม อืม มันนะ <laughs> ของน้อยๆมันจะอร่อยอย่างนี้แหละ อืม เออ ไม่น่าเชื่อเพื่อนๆ ถ้าบ้านเราจืดเนาะ ปีหน้าหวังว่าจะได้กินแบบนี้นะ เหลืออีกหนึ่งอาทิตย์ ยังไม่ได้จัดกระเป๋าเลย เดี๋ยวจะเชิญข้างบ้านมากินข้าวอีก วันสองวัน ไม่รู้วันไหน อืมอันนี้แก่หน่อย เอาเม็ดมันไว้ไม่รู้ว่าจะใช้ได้หรือเปล่าใครบอกยายหน่อยตราลูกศร ตราลูกศรเมล็ดตราลูกศรนะเอามาปลูก แล้วเอาเมล็ดมันไปทำพันธุ์ต่อได้ไหมใครรู้บอกยายหน่อยเด้อ Und hopp นี่
Werbung und einmal von der Gebäudeversicherung, weiß nicht, was sie wollen. Und nicht, was ich erhofft hatte, ist nichts dabei.
เนาะ กินน้ำไปอิ่มเลย <laughs> มา อ่ะแค่นี้แหละ บ๊ายบายคิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาด้วยนะคะ